ต่อมานะคะเรามาดูที่แบบฝึกหัดที่ 2 ข้อ 1 ใหญ่บอกว่าจงพิจารณาว่าข้อความต่อไปนี้ถูกหรือว่าผิดนะคะ มาดูข้อ 1 ย่อย ถ้า A เป็นสับเซตของเซตว่าง แล้ว A เท่ากับเซตว่างจริงไหม ก็คือการที่โจทย์บอกว่า A เนี่ยเป็นเซตว่างเนี่ยแสดงว่า เซตว่างเป็นสับเซตของเซตว่างถูกปะเนี่ยถ้าอันนี้คือ A ใช่ไหม เซตว่างถูกปะเป็นสับเซตของเซตว่างจริงปะจริงถูกไหมเพราะว่าเซตว่างเป็นสับเซตของเซตทุกเซตอันนี้ถูกโอเคปะคะ ต่อมาถ้า A เป็นสับเซตของ B อ่ะโอเค A เป็นสับเซตของ B แปลว่า A ทั้งหมดจะต้องอยู่ใน B จำนวนสมาชิกของ A ทุกตัวต้องอยู่ใน B ถูกไหม ต่อมา B เป็นสับเซตของ C ฉะนั้นทุกตัวใน B ต้องอยู่ใน C โอเคปะแล้วโจทย์บอกว่า A ก็ต้องเป็นสับเซตของ C ด้วยอ่ะจริงปะล่ะ A เป็นสับเซตของ C ด้วย ฉะนั้น A ต้องอยู่ใน C ด้วยอ่ะอยู่แสดงว่าข้อนี้ก็ถูกนะคะ ต่อไปสับเซตของเซตจำกัดจะต้องเป็นเซตจำกัด เสมอ ใช่ไหม ยกตัวอย่างเช่นนะคะ A มีสมาชิกคือ 1 กับ 2 สมมุตินะคะดังนั้นหาสับเซตของเซต A สิคะ สับเซต ของ A สับเซตคือการที่เอา สมาชิกในเซตมาเขียนเป็นเซตใหม่ก็คือ 1 2 1 2 แล้วก็เซตว่างถูกปะอ่ะหมดละ ฉะนั้นสับเซตก็จะมี เซตของ 1 เซตของ 2 เซตของ 1 2 แล้วก็เซตว่าง ดังนั้นเรา รู้แล้วว่าเซตจำกัด สับเซตเขียนออกมาก็ต้องได้จำกัดถูกไหมจำกัดแปลว่าอะไรก็คือรู้ว่าสิ้นสุดที่ตรงไหนนับได้ว่ามีกี่ตัวนั่นเอง ดังนั้นข้อ 3 ก็ถูกนะคะ ข้อ 4 สับเซต อนันต์จะต้องเป็นเซตอนันต์ จริงไหม สมมติว่านะคะ B คือ 1 2 3 ไปเรื่อยๆนะคะ พี่บอกว่าพี่จะหา สับเซตของ B สมมุติว่าพี่บอกว่าเนี่ยอย่างเนี้ย A เป็นสับเซตของ B ถูกไหม B คือเซตอนันต์ถูกไหมคะ ฉะนั้นการที่บอกว่าสับเซตของเซตอนันต์จำเป็นต้องเป็นเซตอนันต์ไหม ไม่จำเป็น เพราะว่าการที่ A เนี่ยเป็นสับเซตของ B A ยังไม่ใช่เซตอนันต์เลย A เป็นเซตจำกัดดังนั้นสับเซตของ B ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเซตอนันต์ถูกปะ ต่อมานะคะข้อ 5 ถ้า A เป็นสับเซตของ B และ A เป็นเซตจำกัดแล้ว B จะต้องเป็นเซตจำกัดหรือเปล่าก็ลองดูนะคะ A เป็นสับเซตของ B A เป็นเซตจำกัดโอเค B ต้องเป็นเซตจำกัดเสมอไปไหมเดี๋ยวเรามาดูนะคะอย่างเช่น ตัวนี้เลย ตัวอย่างเดิม การที่บอกว่า A เป็นสับเซตของ B B ยังเป็นเซตอนันต์ได้เลยฉะนั้น B ต้องเป็นเซตจำกัดปะล่ะไม่จำเป็น ต่อนะคะ ข้อ 6 บอกว่าถ้า A เป็นสับเซตของ B โอเค A เป็นเซตอนันต์ ฉะนั้น A เป็นเซตอนันต์แล้ว B จะต้องเป็นเซตอนันต์ด้วย การที่บอกว่าอันนี้เป็นอนันต์ นะคะอนันต์เป็นสับเซตของอนันต์แปลว่า B ก็ต้องอนันต์ด้วยดิเพราะว่าฝั่งนี้อนันต์ไปละถูกไหมอันนี้ก็ต้อง อนันต์ด้วยเหมือนกัน ต่อไปนะคะเรามาดูข้อ 7 ถ้า A เป็นสับเซตของ B และ X ไม่เป็นสมาชิกใน B แล้วจะได้ว่า X ก็จะไม่เป็นสมาชิกใน A ด้วย สรุปได้ว่า X ไม่ได้อยู่ในนี้ X ไม่ได้อยู่ในนี้นะคะ X ไม่ได้อยู่ในนี้ ฉะนั้นถ้า x ไม่ได้อยู่ในนี้ แล้ว x ก็ต้องไม่ได้อยู่ในนี้ด้วยถูกปะถูกค่ะต่อมานะคะ x เป็นสมาชิกในเซต A x อยู่นี่ จะได้ว่า x ก็ต้องเป็นสมาชิกในเซต B ด้วยสิใช่เพราะว่ามันเป็นสับเซตของกันและกันต่อมา A เป็นสับเซตของ B B เป็นสับเซตของ C โดยที่ x เป็นสมาชิกของ B x อยู่นี่ แต่ x ไม่จำเป็นต้องอยู่ใน A ก็ได้ เดี๋ยวพี่ลองเขียนนะคะอันนี้ A B C x เนี่ยอยู่ใน B อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ถูกปะ เนี่ยอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้แต่อาจจะไม่อยู่ในนี้ก็ได้ถูกปะฉะนั้นอันนี้ make sense นะคะแล้ว x เป็นสมาชิกของ C จริงไหมจริง ต่อมา A เป็นสับเซตของ B B เป็นสับเซตของ C สมาชิกของ A น้อยกว่าสมาชิกของ B จริงไหมเดี๋ยวเรามาดู การที่ A อยู่ใน B อยู่ใน C แบบนี้ มองรูปนี้เราอาจจะบอกได้ว่าสมาชิกในเซต B มากกว่าสมาชิกในเซต A อาจจะถูกไหมแต่ถ้าเกิดมันเท่ากันนะคะการที่มันเท่ากันมันก็เป็นสับเซตของกันและกันได้เหมือนกันดังนั้นอันนี้ตอบผิดเพราะว่าอาจจะเท่ากันก็ได้ ต่อมาเรามาดูข้อที่2นะคะจงหา power set ของเซตต่างๆต่อไปนี้ข้อแรกบอกว่า A เท่ากับเซตว่าง ฉะนั้นเราจะหา power set เนี่ยเราก็จะต้องหา subset ก่อน อันดับแรกที่หา subset ของ A ก่อนนะคะ subset ก็คือการเอาเซตมาเขียนเป็นเซตใหม่ นะคะ ดังนั้น เราก็จะได้ว่า เซตว่างอยู่ดี เพราะในนี้ไม่มีเซตเลยใช่ปะ ฉะนั้น power set ของ A ในที่นี้ของเราก็จะได้อะไรคะ เซตของเซตว่างอันเดียว เพราะว่าเรา การเขียน power set เนี่ย เราเอา subset มาใส่ปีกกาครอบนะคะ ดังนั้น power set ของข้อแรกก็จะเป็น เซตว่าง ต่อมานะคะ ข้อที่2 เซต B นะคะ มีเซตก็คือเซตว่าง เดี๋ยวพี่จะบอกความแตกต่างนะคะ ระหว่างตัวนี้ กับ ตัวนี้ ไม่เหมือนกันนะคะ อันเนี้ยไม่มีอะไรเลย แต่อันเนี้ยมีสมาชิกคือเซตว่าง เข้าใจตรงกันนะ การที่จะบอกว่าเป็นเซตได้เนี่ยจะต้องมีปีกกาเสมอ ถ้าเกิดเขียนนี้แปลว่าไม่มีอะไรเลย ถูกไหม แต่ถ้าเกิดครอบปีกกาเข้าไปแปลว่ามีสมาชิกละ ถึงแม้ว่าจะเขียนว่าเซตว่างก็ตามนะคะ ฉะนั้นเซต B ในที่นี้เนี่ยมีสมาชิก2ตัวก็คือเซตว่างกับเซตของเซตว่างนะคะ การที่เราจะหา power set เราต้องหา subset ก่อน subset ของ B ก็คือการที่เอาสมาชิกในเซตเนี่ยมาใส่ปีกกาครอบอีกรอบหนึ่ง มีปีกกาอยู่แล้วก็ใส่เข้าไปอีก จากนั้น1ตัวแล้วใช่ไหม1ตัวแล้วใช่ไหม ก็จะจับคู่นะคะ เซต แบบนี้ แล้วก็จะต้องมีเซตว่างอีกตัวหนึ่ง คือเซตว่างจะต้องเป็นสมาชิกของเซตทุกเซต ถ้าเราอยากรู้ว่าเราจะเขียนสับเซตถูกหรือไม่ถูกหรือจะครบหรือไม่ครบนะคะ การหาสับเซตนะคะ ก็คือมีสูตรว่า 2 ยกกำลัง จำนวนสมาชิกภายในเซตนั้น อย่างเช่นอันนี้เป็นเซต B ตัวนี้ก็จะเป็น B โอเคปะ2ยกกำลังสมาชิกภายในเซต B 2ยกกำลัง2จะต้องมี4ตัว สับเซตต้องมี4ตัว ฉะนั้นเราดู 1 2 3 4 ครบแล้ว ฉะนั้น power set ของ B นะคะ เราก็จะได้ ตัวนี้ นั่นคือ subset มาใส่ปีกกาครอบอีกทีหนึ่ง เนี่ย เอาปีกกาครอบลงไปนี้นะคะ ต่อมานะคะ ข้อ3 เซต C เราหากันเลย มีจำนวนสมาชิกกี่ตัว 3 ตัวก็2ยกกำลัง3จะต้องมีสับเซต8ตัวนะคะ พี่หาสับเซต C ก็เอาจำนวนนี้ มาเขียนปีกกาครอบ ตัวเดียวก่อน เริ่มที่ตัวเดียว แล้วก็จับคู่นะคะ เป็น 1 กับ 2 ต่อไปก็เป็น 1 กับ 3 ต่อไปก็เป็น 2 กับ 3 ฉะนั้น 2 ตัวหมดแล้ว ก็เป็น 3 ตัวบ้าง แล้วอย่าลืมเซตว่าง เราต้องนับว่ามี 8 ตัวเปล่า 1 2 3 4 5 6 7 8 ครบ ดังนั้น power set ของ C ก็คือการที่เราใส่ปีกกาครอบลงไป แล้วก็ลอกพวกนี้ลงมาให้หมด โอเคไหม ต่อไปข้อ 4 D นะคะ ก็คือ A เซตของ B C แล้วก็ D นะคะ การที่เราจะเขียนสับเซตได้เราต้องดูก่อนว่ามีกี่ตัวนะ 2 ยกกำลัง 1 2 3 เหมือนเดิม 2 ยกกำลัง 3 ต้องมี 8 ตัวนะคะ พี่ก็เอา A มาเขียนใส่ปีกกา วิธีการเทคนิคก็คือเอาตัวนี้เข้ามาเขียนก่อน ตัวเดิมมันมีอะไรล่ะ มันมีปีกกา ก็ใส่ปีกกาไปอีกทีนึง ต่อไป D ใช่ไหม เราก็ใส่ปีกกาไปอีกทีนึง ต่อไปจับคู่ละ A เซตของ B C แล้วก็ใส่ปีกกานะคะ ต่อไป A กับ D ต่อไปค่ะ B C กับ D อย่าลืมใส่ปีกกา ต่อไปค่ะ 3 ตัวละ ถูกไหม A B C D แล้วก็เซตว่าง 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ ครบละ ชั้น power set ของ D พี่ก็ลอกลงมาให้หมด แล้วก็ใส่ปีกกา โอเค ต่อมานะคะ ข้อ 5 เซต E เนี่ย มีสมาชิกกี่ตัวคะ 1 2 3 ฉะนั้น 2 ยกกำลัง 3 ก็ได้ 8 ตัวเหมือนเดิม ดังนั้นเราก็เขียนสับเซตได้นะคะ ของ E ก็จะเป็น 1 ถูกไหม เดิมของเขามีตัวนี้อยู่ ก็ใส่เข้าไป ต่อไป ใส่เข้าไปอีก ต่อไปก็จับคู่นะคะ ต่อไปก็จับคู่ 1 กับเซตของ 1 นะคะ ต่อไปก็ 2 ตัวหมดละ ก็ต้องเป็น 3 ตัวนะคะ ต่อไปก็เป็นเซตว่าง ก็ครบละ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ ก็ลอกมาใส่ปีกกาอีกรอบ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามกับพี่ๆได้ที่ Facebook Fanpage หรือ Official Line และสามารถติดตามคลิปวิดีโออื่นๆของเราได้ทาง YouTube Channel และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ